นี่ครับสูบเดียวโอเพ่นครับมันครับ
พร้อมแล้วติดเครื่องนะครับตกขายรอบอัดโอเพ่นเลยนะเดี๋ยวไหลหลุด
นี่ดูครับ650ครับดูเครื่องฮะดูเครื่องครับ
โอเพ่นอยู่ฝั่งน้ำเงินฝั่งนี้
650ครับ
นี่นะครับเป็นสูบเดียว500 ซีซีนะครับ ขอร่วมสนุกด้วยโดยไม่ได้หวังอะไรนะครับ
เอาแล้วครับ
สูบเดียวโอเพ่นแต่เขาสองกระบูนะครับ
เพื่อนๆครับวันนี้ได้กำไรครับได้กำไรฮะสูบเดียวโอเพ่นครับ
นี่นะครับ เขาบอกเขายอมตัดลูกสูบออกลูกหนึ่งกระบูเท่ากัน
สูบเดียวโอเพ่นครับ
ท่อเหมือนกันนะครับบอมครับบอมครับ
กุมารทองครับกุมารทอง ดูเครื่องกุมารทองครับ กุมารทองครับกุมารทองฮะ พี่ไก่รถเกี่ยวซิ่งสวัสดีครับ
เอาละครับ พร้อมแล้วติดเครื่องนะครับ เราก็ยอมรับถือน้ำใจนะครับรุ่นสูบเดี่ยวโอเพ่นนะครับเขาขอร่วมสนุกด้วย
นี่ฮะ สูบเดี่ยวโอเพ่นครับ นะวันนี้ถือว่ากำไรครับถือว่าได้กำไรนะฮะเราได้ชมกันนะครับ เครื่องแรงๆแบบนี้หาดูยากครับ
พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ
สูบเดียวโอเพ่นครับสูบเดียวโอเพ่นครับดูเครื่องกันสักหน่อยฮะ
เดี๋ยวจะมืดนะครับ คนกระตุกคลายรอกอัดโอเพ่นเลยนะเดี๋ยวไหลหลุด
นี่ดูครับ650ครับดูเครื่องฮะดูเครื่องครับ
อะไร คู่เก่าน้าเจี๊ยบอยู่ น้ำเงินนะ อยู่น้ำเงิน
โอ้โห
พอเลสติ้งคิมอยู่แดง
สุดครับ นครสวรรค์สวัสดีด้วยครับพลอย นี่ครับสูบเดียวโอเพ่นครับมันครับ
พร้อมแล้วติดเครื่องเลยครับ
มาแล้วครับกระชากแล้วครับ มาดูความแรงนะฮะกันสักหน่อยครับคุณผู้ชม ว้าวว้าวเสียงดีครับเสียงดี โอ้โหน้ำยาวครับ โอ้แรงมากครับ ทิ้งห่างครับทิ้งห่างครับ โอ้โห แดงนำครับแดงนำทิ้งห่างไปครับมาดูปลายสนามครับ มาดูปลายสนามครับมาดูปลายสนามกัน โอ้โหมันมากครับแรงจริงครับ
แดงเข้านะครับ
แดงเข้าครับโอ้โห
เป็นช่างวัดหนึ่งเข้าไปนะครับคู่ต่อไปนะครับ
ช่างวัดครับ
ขอเลสซิ่งหนึ่งนะครับ
ช่างวัดเข้าไปฮะ
อยู่แดง กุมารทองสองอยู่น้ำเงินนะครับเข้าขอเลยครับ
กลับมาที่650กันต่อครับ นี่เบิ้ลให้ดูครับเบิ้ลให้ดู แรงครับแรงครับ สุดยอดครับ เราได้ชมความมันกันนะครับวันนี้ ผู้ชมเยอะจริงครับผู้ชมเยอะจริงครับนี่ ผู้ชมเยอะจริงครับนี่ขวัญใจท้ายสนามครับ เป็นไงเห็นไหมครับ นี่ขวัญใจสนามครับขวัญใจสนามครับ ผมไม่ได้เดินถ่ายรูปเลยนะครับเพราะว่าแข่งกันเยอะมากครับแข่งกันเยอะมากครับ
ช่างวัดหนึ่งเข้าไปนะครับคู่ต่อไปนะครับขอเลสซิ่งหนึ่งนะครับอยู่แดงกุมารทองสองอยู่น้ำเงินนะครับเข้าขอเลยครับ ตาเจี๊ยบ ถ้าตาเจี๊ยบใส่แว่นหล่อเลยน้าลองใส่เลย น่าเห็นป่ะโถอย่างหล่อแล้วผมหลอกให้คนแก่ใส่แว่นได้เป็นไงเก่งเขาอ่ะ โถ ผมหลอกคนแก่